สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีอะไรให้ลุ้นอีกแล้วทุกคนนะฮะมีอะไรให้ลุ้นอีกแล้วนะครับ FC ส่งอะไรมาให้เนาะ
อ้าวพี่ออสช่วยพี่นัททำงานพี่นัทจะแกะอ้าวนะคะ
อื ม
ทำงานครับ
เอาเซฟิพลไปนะมอย
อ้าวอ้าวอ้าวถือ
ไปนั่นนี่แล้วบ่
ฮะ
โอเคเอาเอา
โอ้ยค่อยมาให้ไปด้วยเด้อเดี๋ยวทรงเนี้ยค่อยมาให้ไปด้วยเด้อ
พี่เสก
FC เว้ยเว้ย
ไม่ยอม ไม่ยอม
บอกคนคนละวิกคนละวิกคนละวิกอัน
ไม่ยอมไม่ได้เอาถือถือ
คนละวิก
นี้วิกดำ
ถือถือ
คนละวิก
อันนี้วิกดำ
บอบอค่อยบอเอากับเจ้าด้วยค่อยเข้าเมือง
ไม่ยอม
อ่ะ
ย่านย่าน
อันนี้วิกดำนี่วิกดำ
อ้าวนะคะ มาดูกัน FC ให้อะไรมา
อ่าเอา
แล้วเราอย่าลืมไปเรียกอีกคนหนึ่งนะพี่นกนะคะ
มีนักโทรไปแล้วแกไม่รับไลน์ไหม
เดี๋ยวแกจะงอนอีกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวบุกถึงบ้านเดี๋ยว
เออนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูกันนะคะ เมื่อวานมีมากี่กล่องสองวันนี้เมื่อวานมีสองนะมีสองวันนี้มีมาหนึ่งแต่เช้าเลย
สอง เห็นแวบๆแล้ว
เห็นแป๊บแล้วมันคืออะไร
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
นะมันคืออะไรนะคะ FC นะ
เหมือนหมวกบ่เหมือนผ้าห่ม
คือผ้าห่มก่อนป๊าดเดี๋ยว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 
โอ้ ผ้าห่มมีหมวกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมวกซันตาคลอส
อันนี้ของเคซี่
อ๋อ
FC ฝากมาให้นะคะถ่ายพี่นัทนะ
พี่เคซี่
อันนี้ล่ะ เดี๋ยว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 แม่คนเดิมคนเก่านะคะ ที่ถักหมวกมาให้ อันนี้มีของใครบ้างนะคะ
อืม
อันนี้ค่ะเช็ดตัว อันนี้อ้ามีของโกกิ
อืม
นี่ มีคุณโกกิโกกิใส่สีแดงโกกิเออนะคะ
ตื่นเต้นขนาดเลย คุกกี้นี่ตื่นเต้น
เออ อันนี้ไทยอุดร
เออ
เออ มามาอ่ะไทยอุดรมาใส่ที่เอา
เอ้ยมันมัน
นะ
มันมันเป็นใส่วันสัปวันไอ้คริสต์มาสป่ะ
เออ ใช่
ใช่
คริสต์มาสนะ
อันนี้เสื้อมั้
อันนี้เสื้อพี่นัท
อืม
อ่ะใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อ่ะใส่เลยใส่เลยอ่ะไทยอุดรใส่
อ่ะใส่ให้หน่อยมือ
อืมไทยอุดรใส่วัน
มันคริสต์มาสเนี่ย
อืม
คริสต์มาสสีแดง เออเหอะเอา
อืม อืม
ไทยอุดรเดี๋ยวดูที่มีของใครอีก
เจ้าต้องแจก
อ้าว ไทยอุดรอีก
เจ้าต้องแจกไอ้นั่น
อืม
นี่
เด้อ
ฮะ
แจกของขวัญเด้อ
อ๋อ วันคริสต์มาสไงใส่สีแดง
คริสต์มาส
อ๋อวันคริสต์มาสใส่สีแดง
ไง พี่นัทเดี๋ยวอันนี้ของใคร อันนี้ก็ไทยอุดร
อ่า
อันนี้สองใบของอ้าย
มันหนาวเด้อกลางคืนอ่ะ
นี่ ไทย
อืมไทย
อ่
อุดร
อุดร
า
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้ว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 เจ้าต้องแจกของขวัญเด้อ
แล้ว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 
นะ
แล้ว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 
ใส่หนวดนำเด้อ
อ่ะ
แมน
นี่ของค่อย
ถือถุงปุ๋ย
อื้อหือยังไม่หมดนะเนี่ย
ไปล็อกเกือบวัด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
รักเกือบวัด
วีออสมาใกล้ๆ อ้าวไทยอุดรของที่เจ้าชอบมาอีกแล้ว
มาแล้ว
อืม
นี่ผ้าขาวม้าของไทยอุดร
อ่ามัดเลยมัดเลย
นี่ผ้าขาวม้าไทยอุดร
นี่
มัดเลยป่ะ
จับเลย
อืม
โอ้โห
อันนี้เสื้อ อันนี้เสื้อของพี่นัท
โอ้
ไอ้ยเสื้อหรือผ้าพันคอ
มาข้างหลังอะคือซูเปอร์แมน
แมน
นี่
นี่
โอ้
โอ้ยมันเข้ากันอยู่บ่ท่านประกอบกับผ้าขาวม้า
มันคือชุด
ว้าว
ว้าว สายเดียว
ชุดอะไร
โอ้คือคือไอ้ายคือ
อ๋อ
มัดคือ
เอาไว้ใส่ซานตาคลอส
แดแดแด
เออ
โอ้ย
ฮะ
เออ
งั้นเสร็จวีออฟซี่แล้ว
อ่าเดี๋ยวนะ ใช่
งั้นเสร็จออฟซี่แล้วออฟซี่ใส่แล้วน้องออฟซี่
อันอันนี้ก็ของพี่นัท
โอ
มีส้องสี
โอ้ย
โอ้ชุดซานตาคลอสไม่ เอาไว้ใส่กับเสื้อแดงนี่ไง
อ่า
อืม
นึกว่าไม่ไม่มีเสื้อร้อน
นี่เสื้อ
อืม อืม
นี่ป๊าดเอาอันนี้ก็ของพี่นัทอุ้ยอันนี้ อันนี้คือผ้าไทย FC อันนี้ของพี่นัทนี่คือ
อืม ไทยอุดรด้วย
ไทยอุดรด้วย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของไทยอุดร
ฮะอ๋อไทยอุดรอ๋อไทยอุดร
ของไทยอุดร
ไทยอุดร FC
โอ้โ
ว้า
ส่งเสื้อมาให้
ห
ว
มาเร็วๆ
ว้าว
มาเร็วๆ เสื้อไทยอุดร
เจ้าไส้
มา เจ้าจะไม่เป็นในนั่นบ่
อืม
ฮะ
เป็นนักไอ้นักทายก
มากันเออนายกบ่
อืม โอ้โห กำนันเลยเนี่ย
มาเลยอยู่
โอ
อย่าลืมเบอร์
กับนั่น้
ย
เบอร์สองนะครับ
เบอร์สองครับ
บ้าบ้าบ้าอัน
อืม
เบอร์สอง
นั้นของ อันนั้นของอันนั้นของค่อย
เบอร์สองนะครับ
อันนั้นของค่อย ค่อยรู้แล้ว อันนั้นตัวใหญ่ อันนี้ของเจ้านี่
มาเขาเขียนไทยอุดรเนี่ยเห็นปะ
นี่บอ
อ่า
ของไทยอุดรตัวเล็ก
โอ้ยแต่มี
ของพี่นัทตัว
อืม
แคนเนาะ
ใหญ่ อันนี้ XL นี่
อัน
วะ
นี่
ออตตี้
ฮะ
อ่า
ถ้ามีแคนนะแบบ
เออ
แฟนแฟน
เอ
อืม
แฟน
อนะ
ไม่นะ
จากจากจากแม่แม่ แม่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 ไม่ได้ดู
อืม
เดี๋ยวดูในไลน์นะคะ
อืม
ขอบคุณแม่ ที่ส่งหมวกมาให้โกกิรอบแรก
อ๋อ
นี่ อันนี้ก็ชุดโกกิ
อ่า ยังไม่หมด ยังไม่หมด
นี่
น้องด้วย
นี่ชุดชุด
โอ้โหใส่ tag team ทั้งบ้านเลย
โคกิ ชุดโคกิทั้งบ้านเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับอ่ะใส่เสื้อให้ดูหน่อยดิมาใส่ให้ดูหน่อยดิ
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดอ่ายังมีอีกข่าวดีอีกเอาเตี๋ยวไปมอบเร็ว
ฮะยังไม่หมดอีกป่ะ
อ่าอันนี้ข่าวดีนะคะ
ยังมีข่าวดีอีกนะเนี่ย
มา
มีข่าวดีอีกโอ้ชอบเสื้อ
อย่างนี้
อ่ารับรับ
จากผู้ใหญ่ใจดีด้วย
แต่ผู้ใหญ่ใจดีค่
โอ
ขอบคุณค
ะ
อ๋อ พี่มุกพี่
รับ
้
มุก
ค่ะพี่มุก พี่มุก
มุก
ครับ ขอบคุณครับ
พี่มุกไงโอนมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ๋อ
ใช่
ขอบคุณพี่มุกนะคะ
ขอบคุณพี่มุกครับ
ให้ หนึ่งพันบาทนะ ประเดิมเนาะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่นัท
แจกชาวบ้าน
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 บอกว่าให้นาแตด้วยให้ยายอุ่น ให้ยายจำลองด้วย
โอเคนะคะ
โอเค
ครับ
ถ้า โอ้โหในนี้นะคะ
เต็มจำนวนเงินเด้อ
เต็มจำนวนเงินในนี้นะคะห้าหมื่นสองสองพันเนาะห้าหมื่นสองพันบาทนะ
อ
เนี่ยืนะขอให้ย้อนคืนกลับไปหาพี่มุกร้อยเท่านะคะ
ม
หนูมันกัดบอก
จังหวะพี่
ก็
ขอบคุณพี่มุกครับ
โอ้โหขอบคุณพี่มุกนะครับ
ขอบคุณพี่มุกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
ขอให้พี่มุกร่ำร่ำรวยรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน มีอยู่แล้วก็ขอให้มีกลับไปอีกร้อยเท่านะคะขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเป็นออเดอร์แรกของวันนี้เลยเนี่ย
ใช่ ออเดอร์แรก
นะฮะขอบคุณขอบคุณพี่มุกนะครับที่ช่วย
โอ้ยแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณแม่ส่งของมาให้นะครับเนาะหมดแล้วยังเลยนี่
อุดหนุนนะครับ อืม
หมดยังพี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดตังค์แล้ว
หมดแล้ว อ่ะเก็บไปที่นี่
อันนี้ อันนี้เราต้องเก็บไว้ให้เคซี่ นี่ของเคซี่
ใช่ อืม
นี่ของเคซี่
ชุดน้องๆเคซี่ด้วยเปล่านะ
ใช่
เก็บไว้ เก็บไว้
มา
อันนี้ชุดพี่นัท
ส่วนของพี่ออสเดี๋ยวไปเอาที่ในเมืองแล้วกัน
ใช่
โอ้ยออสซี่ไม่มีเลย
แล้วที่ไม่มี
ออสซี่ไม่ได้ใส่วันคริสต์มาสแล้ว
มี
นี่วันคริสต์มาสนี่ วันคริสต์มาส
เดี๋ยวไปในเมือง
เอาในเมือง
ต้องไปตามไอ้นกไม่ได้เจ้า
ไป ไปตามผู้บ่าวเจ้ามาก่อน
ต้องดำกว่านี้ค่ะ
อืม
ยังไม่ครบแปดนาทีเลย
เตี๋ยวเป็ดนครชัยศรี
โอ้
ได้
ไม่ดำค่ะ
อันนั้นก็แล้วแต่
โอเคนะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกๆคนที่อ่าเมตตาที่ส่งของมาให้เนาะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
ขอบคุณอ่าพี่มุกนะฮะที่ช่วยทำบุญ
ใช่ โอ้ยเดี๋ยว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 
นะฮะ มอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้กับนะฮะ
รัน รันจะไปชุดนี้เหรอ
ชาวบ้านนะครับผมนะ
ชุดนี้ไง
ก็เป็นการช่วยอุดหนุนพี่นัทกับพี่เพชรนะครับนะฮะ
เบียร์
ก็ขอบคุณมากๆหึ
เขาจะไปชุดเนี้ย
เดี๋ยวได้
โอ้ย
พิเศษไง
พี่เสกไง
อ๋อพี่เสก เหรอ
อืม
อ่าตามหารจนา
อืม
เนาะไปปวดหัว
พี่เสกตามหารจนา
ดีแล้วเราใส่วิกสีนี่เอ้ยเราบ่ใส่สีแดงนะใส่สีนี่ถูกต้องแล้ว
แม่นบอก
อาก้าเด้อไอ้
อืม
อย่าเด้อ
ออสกล้าไหมสีแดงนะ
อืม
กล้าแล้วเนาะ
เอาบ่ละ
กล้าบ่
อย่าเด้อ
เอาละเอา
กล้าบ่
ตรงนี้เดิมพันเด้อ
ไอ้เจ้าจะอยู่ชุดนี้บอกวันเนี่ย
ได้แล้วนี่
โอ้ย เอาป้ายข้างบนออกก่อนบ่
บ่ใหญ่
บอ
อ๋อ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าของใหม่
บ่รู้ว่าของไม้ใต้อุดรเนาะ
อืม
โอ้
อืม
ยเดี๋ยวเอานะ FC นะแต่ละคนไม่เต็มบาทสักคนหนึ่งเนาะ
เอา
อ่าวันนี้ครูติ๋วไปกับเราไหมคะ
ไม่ค่ะ วันนี้จะขายของช่วยพี่เพชร
ครูติ๋วจะเป็นสาวเสิร์ฟป๊าด
ช่วยพี่เพชรเตรียมออเดอร์
เบียร์ แขกเต็มร้านแน่เลยสาวเสิร์ฟ โอ
นั่นแหละ ใครอยาก
พี่
้ย
มา
นัทต้องหาชุดนี้ใส่นะ
ต้องรีบมา
เออฮะ
เด็กเสิร์ฟต้องหาชุดนี้ใส่แล้วอะ
ชุดอะไร
ไม่รู้งานชุดอะไรเด็กเสิร์ฟ
ฮะ โอ้โหก็ตายได้ไหมเบียร์
อืม
ออเดอร์ของของพี่บุ๊กต้องรอพี่เบียร์มาก่อนเนาะกลับจากแมคโครก่อนเนาะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
เอาเด้อโอเคเดี๋ยวเรามามามาต่อกันได้เอา
ใช่
แมนแมน
อืม
มาช่วยไปแจกนะครับเนาะ
อืม
ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้
เดี๋ยว
ครูติ๋วขอบคุณเบียร์นะครับขอบคุณพี่มุกด้วยนะครับ
ครับ คร
ต้องให้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เช้านี้
ับ
จะเอาไปให้พี่
นะครับ
ครับ
สวัสดีขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ไอ้ยไม่ให้
ที่นัดไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะที่ส่งเสื้อสวยๆนะคะ ส่งหมวกไว้คลุม
นะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ